ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง POPUP กับหนังที่จะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Die Hard คนอึดตายยาก เปิดเรื่องมาที่ตำรวจหนุ่มเดินทางมาจากนิวยอร์กเดินทางมาหาภรรยาและลูก โดยมีอากายได้ขับรถลีโม โดยอากายพาจอห์นแมคเคนมาส่งที่ตึกอากาโตมิ อากายบอกกับจอห์นแมคเคนว่าจะจอดรถที่จอดประจำถ้าผิดคิวในการพบกับภรรยาให้โทรหาได้เลย จอห์นแมคเคนได้เข้าไปถามหาฮอลลี่แมคเคนพนักงานบอกให้จอห์นแมคเคนพิมพ์ชื่อได้เลย แมคเคนพิมพ์ชื่อแต่กลับไม่เจอชื่อภรรยา จึงทำให้แมคเคนลองค้นหานามสกุลเก่าภรรยาฮอลลี่เจเนโลและทำให้จอห์นแมคเคนหัวเสียนิดหน่อยกับนามสกุลที่ยังไม่เปลี่ยน และทำให้จอห์นเจอกับโจทาทากิ ในระหว่างนั้นได้มีรถบรรทุกขับเข้ามาในลานจอดรถด้านล่าง และมีชายสองคนเข้ามาด้านหน้าของบริษัท ชายหนึ่งในสองคนชักปืนยิงพนักงานต้อนรับทันที และส่งสัญญาณให้คนขับรถบรรทุกรู้ทันที และพวกผู้ก่อการร้ายก็เริ่มวางแผนยึดตึกอากาโตมิ โดยมีผู้นำชื่อหานสั่งปิดตึกอากาโตมิทั้งตึก และตัดระบบสื่อสารออกทั้งหมด จอห์นแมคเคนได้ยินเสียงยิงกันเกิดขึ้น และมีการจับตัวประกันเกิดขึ้นในชั้นนั้น ขณะที่ผู้ร้ายกำลังเดินมาที่ห้องจอห์นแมคเคนจึงได้หาทางหนี ขณะที่คนร้ายสนใจคนอื่นอยู่ จอห์นแมคเคนจึงวิ่งหนีทางหนีไฟ ฉากตัดมาที่กลุ่มคนร้ายตามหาตัวทาทากิเจ้าของตึกอากาโตมิ และได้พาตัวเข้าไป ส่วนจอห์นแมคเคนได้สำรวจชั้นต่างๆ และได้เห็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายกำลังขนอาวุธ ส่วนด้านทาทากิโดนพามาสอบถามเกี่ยวกับรหัสเซฟ แต่ทาทากิไม่ยอมบอกรหัสเลยโดนยิงจนเสียชีวิต ขณะเดียวกันผู้ก่อการร้ายรู้สึกว่ามีคนแอบดูอยู่ จึงวิ่งตามหาแต่ไม่เจออะไรฮานจึงสั่งให้เจาะรหัสและมาดูเซฟล็อกทั้งเจ็ดตัว ขณะเดียวกันจอห์นแมคเคนกำลังคิดหาวิธีทำให้สัญญาณไฟไหม้ดังขึ้นเพื่อให้ตำรวจเข้ามาที่เกิดเหตุ แต่ผู้ก่อการร้ายโทรไปหาตำรวจและสั่งระงับสัญญาณไฟไหม้และให้ลูกน้องขึ้นไปสำรวจชั้นนั้นทันทีจอห์นแมคเคนรอตำรวจด้วยความหวัง อยู่ๆรถตำรวจและดับเพลิงปิดสัญญาณไฟจึงทำให้จอห์นแมคเคนโมโหมาก หนึ่งในผู้ก่อการร้ายได้เข้ามาพอดี จึงทำให้จอห์นแมคเคนต้องหลบและผู้ก่อการร้ายได้เปิดไฟขึ้นเพื่อค้นหา อยู่ๆก็มีเสียงเครื่องยนต์ทำงาน จึงทำให้ผู้ก่อการร้ายวิ่งมาดู ซึ่งมันคือกับดักของพระเอกในขณะที่พูดคุย คนร้ายได้จังหวะกระแทกพระเอก จึงทำให้เกิดการต่อสู้กัน แต่คนร้ายพลาดท่าตกบันไดเสียชีวิต ขณะเดียวกับผู้ก่อการร้ายกำลังพูดคุยกับเหล่าตัวประกัน ได้มีสัญญาณลิฟต์ดังขึ้น และเปิดออกมาพร้อมกับศพลูกน้องของฮาน กับข้อความที่เขียนว่าฉันมีปืนแล้ว <laughs> ของแมคเคน ส่วนจอห์นแมคเคนได้แอบอยู่บนลิฟต์และปีนหนีออกมาหลังจากแอบฟัง ข่าวได้โมโหมากเมื่อรู้ว่าจอห์นแมคเคนฆ่าน้องชายตัวเองจอห์นแมคเคนได้วิ่งขึ้นมาดาดฟ้าเพื่อวิทยุหาตำรวจ จึงทำให้ผู้ก่อการร้ายรู้ตัวพระเอกทันทีว่าอยู่บนดาดฟ้าของตึก และสั่งให้ข่าวไปจัดการ ตำรวจได้รับข้อความที่เดียวกับสัญญาณไฟไหม้ แต่ตำรวจไม่เชื่อ คิดว่าเป็นการโทรมากวน และทำให้ข่าวขึ้นมาเห็นจอห์นแมคเคนกำลังวิทยุจึงเกิดการยิงในทันทีทำให้จอห์นแมคเคนต้องวิ่งหนี ตำรวจเลยส่งสายตรวจไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเสียงปืน จอห์นกำลังยิงสกัดผู้ร้ายคาวได้แอบย่องมาจากข้างบนและยิงใส่จอห์นในทันทีจอห์นได้วิ่งหนีไปในตึกทันทีและเจอตัวระบายอากาศขนาดใหญ่ที่ยังทำงานอยู่และได้ใช้ปืนกลขัดกับใบพัดเพื่อมุดออกไปคาวได้ตามมาแต่ไม่ทันจึงทำให้คาวต้องไปอีกทางพระเอกจึงต้องปีนลงไปอีกชั้นโดยใช้ปืนขัดแต่ก็เกือบตกเพราะสายมันสั้นมากและข่าวได้ตามมาก็ไม่เจอแล้วจึงทำให้ข่าวมาตามหาที่ท่อระบายอากาศแต่มีข้อความจากฮานส่งมาจึงทำให้ข่าวต้องหยุดค้นหาและทำให้จอห์นรอดกับเหตุการณ์นี้และทำให้ตำรวจสายตรวจได้เข้ามาถึงตึกอากาโตมิและได้เดินเข้าไปเพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งในผู้ร้ายที่ปลอมตัวเป็นรปภจึงได้บอกตำรวจพาเวลว่าสัญญาณภัยเสียตำรวจพาเวลจึงได้เดินสำรวจรอบๆอีกครั้งแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติจึงได้ขอตัวกลับอยู่ๆก็มีศพคนร้ายร่วงลงมาจากตึกทำให้กระจกรถตำรวจแตกและผู้ร้ายได้เปิดการยิงใส่รถตำรวจทันทีจึงทำให้ตำรวจพาเวลต้องถอยรถจนตกข้างทางและวอขอกำลังเสริมทันทีกองกำลังตำรวจและ เอฟ บี ไอ ได้มาถึงตึกอากาโตมิอย่างรวดเร็วและสอบถามกับตำรวจพาเวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอฟ บี ไอ สั่งเตรียมบุกเข้าตึกอากาโตมิทันทีผู้ก่อการร้ายได้สั่งแผนเตรียมรับมือไว้อยู่แล้วให้ตำรวจสี่นายได้เข้าไปเปิดประตูหลังของตึกอากาโตมิกลุ่มคนร้ายจึงได้ยิงสปอตไลท์ของตำรวจเพื่อให้เกิดการมองไม่เห็นจึงทำให้ต้องเรียกกองกำลังถอยออกมาตำรวจที่พยายามเปิดประตูถูกยิงทันทีหัวหน้า เอฟ บี ไอ จึงสั่งรถหุ้มเกราะบุกทันทีผู้ก่อการร้ายเลยยิงจรวดใส่รถหุ้มเกราะรถเกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงจึงทำให้จอห์นแมคเคนโยน ซี โฟร์ ลงไปที่ชั้นล่างทำให้ตึกชั้นล่างระเบิดอย่างรุนแรงและทำให้ เอฟ บี ไอ ไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเอลลิสขอเข้าไปคุยกับกลุ่มโจรเพื่อยื่นข้อเสนอชื่อจอห์นแมคเคนให้กลุ่มผู้ร้ายรู้เอลลิสได้กล่อมจอห์นให้ออกมาเพื่อมอบตัวจุดระเบิดให้กับโจรจอห์นบอกเอลลิสว่านายกำลังจะตายทันทีถ้ารู้จักฉันแล้วเอลลิสก็ถูกยิงทันทีฮานคูเบอร์จึงวอหาตำรวจเพื่อให้ปล่อยกลุ่มโจรที่ถูกขังอยู่ในคุกส่วนทีโอวอมาหาฮานเพื่อแจ้งรหัสเหลือเพียงชุดเดียวฮานสั่งให้ข่าวไปฆ่าจอห์นแมคเคนและเอาตัวจุดระเบิดมาส่วนฮานจะมาดูระเบิดเองฮานได้มาถึงระเบิดและได้มาพบจอห์นแมคเคนที่ดักรออยู่แต่ฮานกลับแกล้งทำว่าพระเอกเป็นผู้ร้ายจึงทำให้จอห์นแมคเคนมอบปืนให้กับฮานเพื่อป้องกันตัวเองพอจอห์นแมคเคนหันหลังให้ฮานจึงชักปืนมาเพื่อจะยิงจอห์นแมคเคนฮานยิงใส่จอห์นแมคเคนแต่ปืนไม่มีลูกเพราะจอห์นแมคเคนวางแผนไว้อยู่แล้วในขณะที่คาวขึ้นลิฟต์มาพอดีจึงทำให้พระเอกต้องวิ่งหนีและหาที่หลบและจอห์นได้ยิงคนร้ายตายทันทีหนึ่งคนทำให้คราวและฮานต้องยิงใส่กระจกทำให้จอห์นแมคเคนต้องวิ่งเท้าเปล่าผ่านเศษกระจกออกทางหนีไฟจึงทำให้คาวและฮานได้ตัวจุดระเบิดคืนมาจอห์นแมคเคนโดนกระจกปักลงที่ขาหลังจากวิ่งหนีออกมาได้ส่วนทางด้าน เอฟ บี ไอ ได้สั่งให้ตัดไฟทั้งตึกทันทีและระบบไฟฉุกเฉินในตึกทำงานจึงทำให้ตู้เซฟได้เปิดออกในตู้เซฟเต็มไปด้วยของมีมูลค่าเต็มไปหมดจอห์นแมคเคนสงสัยกับสิ่งที่ฮานกำลังทำข้างบนจึงได้ขึ้นไปดูและพบกับระเบิด ซี โฟร์ จำนวนมากทำให้จอห์นกำลังวอบอกพาเวลแต่ว่ายังไม่ทันวอเสร็จข่าวก็เอาปืนมาจ่อที่จอห์นแมคเคนจึงทำให้จอห์นแมคเคนไม่สามารถพูดต่อได้ และฮานได้ทำลายวอทิ้ง จอห์นได้ใช้จังหวะทีเผลอชกไปที่ข่าวและได้ต่อสู้กันขณะที่ฮานรู้ความจริงเกี่ยวกับภรรยาของจอห์นแมคเคนและจับตัวไว้เป็นตัวประกันขณะที่จอห์นกำลังพลาดท่าโดนกระทืบอยู่และพลาดท่าถูกยิงข่าวได้ตามล่าจอห์นแมคเคนที่บาดเจ็บ แต่แล้วจอห์นแมคเคนก็ได้ดักเตะเข้าไปที่หน้าของคราวและกระโดดใส่คาวจนล้มลงและพลาดท่าโดนจอห์นจับแขวนกระแทกกำแพงจนเสียชีวิตจอห์นได้ขึ้นไปดาดฟ้าก็ได้ถามหาภรรยาของเขาที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มตัวประกันและบอกให้ตัวประกันลงไปชั้นล่างเพื่อหลบระเบิดจอห์นได้เอาสายดับเพลิงพันกับเอวตัวเองเพื่อกระโดดลงมาฮานได้สั่งระเบิดดาดฟ้าในทันทีทำให้จอห์นเกือบตกลงไปข้างล่างเพราะสายดับเพลิงที่มัดกับเหล็กจอห์นได้ตามหาภรรยาของเขาทำให้จอห์นได้ยินเสียงภรรยาของเขาที่กำลังโต้เถียงกับโจรจอห์นแมคเคนเลยโผล่มาพร้อมกับปืนจ่อที่ฮานแต่ฮานกลับมีภรรยาของจอห์นเป็นตัวประกันและสั่งให้จอห์นวางปืนลงจอห์นยอมวางปืนแต่โดยดีทำให้ฮานชะล่าใจจอห์นแมคเคนเลยหยิบปืนจากด้านหลังมายิงใส่ฮานในทันทีทำให้ฮานตกลงไปกระแทกพื้นอย่างรุนแรงและทำให้จอห์นสามารถช่วยมอลลี่และสามารถช่วยตัวประกันไว้ได้ทั้งหมดก็จบกันไปแล้วสำหรับหนังเรื่อง Die Hard คนอึดตายยากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ